สวัสดีครับพี่ทุกคนนะครับทักทายกันนะครับ วันที่ สามสิบ นะครับพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจแล้วก็ช่อง YouTube นักคำนวณตัวเลขสำลีมหาเฮงแล้วก็ช่อง YouTube นะครับชุมพลบุรีทันข่าวเมืองเล็กที่น่าอยู่วันนี้นะครับกับตัวเลขพี่สาวสุรินทร์คนที่ติดตามพี่สาวสุรินทร์อยู่นะครับคนที่ติดตามพี่สาวสุรินทร์อยู่หรือว่าอย่างไรก็ตามนะครับคนที่ตามพี่สาวสุรินทร์หรือว่าคนที่ติดตาม พี่สาวขอนแก่นคนที่ติดตามเลขเพื่อนนะครับวันนี้พี่สาวสุรินทร์ครับบอกเลยว่าให้น้อยชุดกว่าทุกครั้งนะครับเอาไปลุ้นโชคกันเลยนะครับกับพี่สาวสุรินทร์งวดประจำวันที่ หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับเรื่องราวดีทางช่อง YouTube นักคำนวณตัวเลขสำลีคนดีมีน้ำใจนะครับแล้วก็ชุมพลบุรีทันข่าวเมืองเล็กที่น่ากดติดตามทั้งสามช่องทางด้วยนะครับเพื่อให้แอดมินได้มีรายได้แล้วก็ได้เลี้ยงครอบครัวและจุนเจือครอบครัวนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมเปิดพาคลิปใหม่ครับพี่สาวสุรินทร์ครับฟันขาดชุดเดียวข้างบนเหมือนกันครับวงให้เรียบร้อยนะครับล่างชุดเดียวบนชุดเดียวครับพี่นะครับตัวรองมีชุดเดียวนะครับใครที่ชอบเลขพี่สาวสุรินทร์นะครับที่ผ่านมาหนึ่งหกสี่เข้าเต็มๆนะครับงวดนี้ ให้เลยนะครับหางเดียวบนสาม เจ็ดห้าสามหรือว่าหกห้าศูนย์นะครับผมแล้วก็เก้าสี่ล่างสี่เก้าตัวเดียวนะครับจากพี่สาวสุรินทร์งวดประจำวันที่ นะครับ อ่า หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับปักหมุดรอเลขพี่สาวแดนใต้นะครับแล้วก็พี่สาวขอนแก่นโค้งสุดท้ายกับเลขเด็ดบ่ายโมงนะครับพี่สาวสุรินทร์บอกว่างวดนี้เอาไปตัวเดียวพอนะฮะอยากมีโชคก็ซื้อกันแค่นี้ไม่ต้องเปลืองตังค์เยอะพี่เขาบอกมาก็ทำตามพี่เขานะครับยังไงก็ฝากละกันนะครับถูกผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่สาวสุรินทร์ครับชุดเดียวหางเดียวบนล่างอย่างละตัวนะครับเท่านั้นสายวิ่งสายรูดเลขบ่ายโมงนะที่ผ่านมาให้แปดฟันแปดตัวเดียวออกแปดเก้านะฮะคนชอบวิ่งเลขรับกินพี่เข็มพรทุกคนก็น่าจะรู้เลขรับกินพี่เข็มพรครับรับกินเก้าละบนนะฮะกินหกล่างนะครับแต่ของเราไม่มีนะครับทั้งหกทั้งเก้าครับนะฮะไม่มีทั้งบนทั้งล่างนะครับนี่นะฮะ ก็คือของเราข้างบนไม่มีเก้านะครับเจ็ดห้าสามแล้วก็หกห้าศูนย์ตัวเด่นครับตัวเดียวครับเจ็ดห้าสามจะตัดเล่นไม่ตัดเล่นก็ใช้ดูที่ของพี่ๆเอากับพี่สาวสุรินทร์งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับเรื่องเราดีทางช่อง YouTube นักคำนวณตัวเลขสำลีมหาเฮงเอาไว้เป็นแนวทางครับพี่อ่ะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องนะครับยังไงก็ฝากละกันนะครับเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมก็เมื่อกี้ใส่แว่นตาไม่ได้ใส่แว่นตาเรามีใส่แว่นตายังไงก็อย่าลืมนะฮะดูกันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวลืมกันพี่สาวสุรินทร์นะครับนี้สวัสดีครับพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับชุมพลบุรีทันข่าวสำลีคนดีมีน้ำใจแล้วก็นักคำนวณตัวเลขสำลีมหาเฮงสามช่องทางจากเรา สวัสดีครับผม